สวัสดีฮะ ซี ที บี เจ้าเดิม กับ Call of Duty Black Ops สาม ภารกิจที่ หก เป็นยังไง ไปดูสิ
So now the world knows it was a C I A black project that led to the disaster that killed over three hundred thousand people.
ตอน นี้โลกรู้แล้วว่าซี ไอ เอ Black Project นั้น ส่งผลให้ เกิด
Now do you believe me when I say Kane is keeping us in the dark?
ภัย พิบัติ มึงก็พูดเร็วเหลือเกิน
You think she knows more than she's telling us?
I think Taylor stumbled onto something he had no business knowing about. And right now, he's a marked man.
That may be. But Kane is on our side.
เคน อยู่
We can't just leave her to those animals.
เคนคือพวกเรา เราไม่สามารถปล่อยให้เคนตกอยู่ในเงื้อมมือของอิมมอร์
W A operations are in chaos.
ทัลได้
We need to find Taylor before it gets worse.
เคน ดิกเฮนดิกบอกให้
If you don't get Kane out, no one else will.
เราไป หาเฮนเทเลอร์ให้ ไว
She's smart. She's a survivor. She'll hold out till we get there.
โอเค สรุปง่ายๆก็คือ เฮนดิกน่าจะโดนไวรัสแดกไปแล้ว แล้วก็เคนกำลังตกเป็นเป้า เพราะว่าเคนอยู่ที่ safe house คนเดียว เราต้องกลับไปช่วย แต่เฮนดิกบอกว่าให้ไปตามเทเลอร์ ซึ่งภัยพิบัติที่เกิดที่เนี่ย
Kane,
ที่สิงคโปร์
we're at the perimeter wall, just leaving the quarantine zone.
เป็นผลมาจาก
I told you not to come for me.
เอ่อ เป็นผลมาจาก โครงการลับ ของ ซีไอ
Don't get too excited.
เอ
We're not there yet.
อืม อะไรอย่างเงี้ย ในตามที่ผมเข้าใจนะ กล้องอยู่นี่กูจะมามองอันนี้ทำไม
What's your status? Is the safe house still secure?
วะ
For now, the camera feeds show the Immortals are closing in fast,
อยากได้จอ สี่เค จุม
burning and destroying everything in their way.
แม่งจับคนแขวนคอหมดเลยอะมันแค้นนะ
Yeah. No shit.
พี่ชายมันโดนฆ่าโก
We'll be there as quick as we can. Stay strong.
แก๊ง โกอุ๊ย
I'll tell you this.
โอ
I wouldn't hold out hope for Kane's chances.
้ กลับไปกลับไป โอ้
These fuckers mean business.
Yeah, so do we. And we're not leaving Singapore without her.
เดี๋ยวค่อยขึงใหม่ กินสกรีนแม่งวุ่นวายใช่ไหม ต้องสูญเสียกันไปเท่าไหร่กับคำว่า green screen
The Immortals are slaughtering anyone between them and the safe house.
ผมหลายตังค์ผมซื้อแม่งมั่วหมดอะเพราะ ว่า green screen ที่
I haven't seen anything like this in a long time.
เขาขายจริงๆน่าจะประมาณ สามพันถึงห้าพันได้อะแล้วแม่งแผ่นแบบแผ่นเล็กๆอะอันนี้เรา ดี ไอ วาย เอาเองไง แต่ห้องผมมันเป็นห้องแคบก็เลยแบบอุปกรณ์แม่งก็ต้องเยอะหน่อย ไหนเห็นเด็กไม่ชอบหายอย่างเงี้ย จะชอบทำตัวไม่มีประโยชน์
There's probably still some Immortals lingering around. We need to get off the street.
เราต้อง
Agreed. We'll cut through here.
หลบออกจากถนนใหญ่ เพราะ ว่าพวก Immortal คงอยู่แถวนี้
Bypass a few blocks.
ราวๆนี้นะ ไม่ได้แปลตรงตัวเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ผมเปลี่ยนปืนมาใหม่เป็นปืน อ่า Assault Rifle กระบอกนี้ยังไม่ได้เก็บอะไรเลย
Hear that?
I hear it.
ยินไหม แรงดีเหมือนกันนะใช้ได้แต่เปลี่ยนกระสุนช้า ถ้าเจออะไรเร็วๆนี่ ปืนนี้ไม่ตอบโจทย์ ไม่ work
Clear. After what we did to her brother, Goh Xiulan is acting on pure rage. Her soldiers won't show mercy.
อ๋ออีนี่ชื่อ ซูหลาน
Not to anyone.
แสดงว่า
Once we find her, neither will we.
พี่มันชื่อโกมิน ใช่ป่าวะหรือพี่มันชื่อซู
This doesn't sound good.
ซูหลานชื่อผู้หญิงนี่
What do you say, Hendricks?
เนี่ยเฮนดิกมันชอบหางานอย่างเงี้ย
Let's do what we do best. Kill some bad guys.
Like the old days?
เหมือนวันเก่าๆนั่นเหรอ
Like the old days.
ใช่เหมือนวันเก่าๆโอ้โหแล้วปืนแม่ง fire rate น้อยด้วย หมดยังอ่ะ
It ain't over yet.
กระสุนเปลี่ยนน้อยมากเออเปลี่ยนช้ามาก โอ้โหเฮีย ปืนแม่งปักแป๊กอ่ะ อะไรคงต้องเปลี่ยนทิ้ง ไม่เหมาะกับสายบู๊อย่างเรา
You know, by the time we're done saving Kane's ass, Taylor and the others will be long gone.
This is what happens, Hendricks. We get Kane,
เปิดประตูเนี่ยมึงก็ ช้า
then we find Taylor. We don't leave one of our own behind.
Are you sure Kane's one of ours?
เออ เออในในกล้องก็เห็นนี่หว่า รู้แล้วไอ้ที่ผมบอกผมมีปัญหามันน่าจะเป็นที่จอจอผมมันรับแค่ หกสิบกิกะเฮิรตซ์อ่ะแต่ที่เขาเขาไม่เป็นกันเขาใช้พวกจอหนึ่งสี่สี่กิกะเฮิรตซ์อ่ะ ซึ่งแม่งอันละ
Here we go again.
สามหมื่นกว่า
Put these sick bastards in the ground. I say, kill them all.
แต่ปืนนิ่งอยู่นะ ปืนนิ่งอยู่แต่ ว่า
This is gonna get a whole lot worse before it gets better.
reload ช้า fire rate น้อย
I knew killing her was a bad idea.
fire rate คือความเร็วของปืน เวลายิงออกไป เสียงแมงวันด้วย เนื้อไก่ไปนะเนื้อแม่งไม่น่าใช่หมูอ่ะ น่าจะเป็นเหมือนหมา
Stay low.
สิงคโปร์กินหมาด้วยเหรอวะ ไม่น่านะ ไม่เห็นกูจริงเหรอ เออเปลี่ยน loadout ดีมั้ง น่าจะสไนดีกว่า นี่อะไรอ่ะ โอ้ยเฮเฮเมเกอร์สไนสไนดีกว่า น่าเล่นกว่า เดี๋ยวเปลี่ยนไอ้นี่ได้ด้วยไม่ใช่เหรอ เนี่ย เออ ต้องงี้ดิ อันนี้ work ละ อ๋ออยู่ไหนต้องให้กูเปิดด้วย
You don't understand, do you?
Taylor?
เทเลอร์ แฮก
What the fuck are you doing?
แฮกเข้า มาคุยกับเรา
You sold us out! You gave up classified information to the enemy!
มึงขายเรา มึงขายข้อมูลลับให้กับศัตรูของ
I told the truth. Behind a slick corporate front, the C I A conducted illegal human experiments.
เรา ฉันแค่ พูดความจริงเอง
Experiments that would one day blow up in their face, leaving hundreds of thousands dead and even more left to suffer the aftermath.
hundred thousand เท่าไหร่วะ
Ask yourself, who's the bad guy in this situation? The people who survived the catastrophic event right on their doorstep? Or the fucking suits and yes men who covered it up? The Immortals built a society, however flawed, when the rest of the world looked away and left them to rot. Maybe they do want revenge.
เหมือน ว่าเหมือนว่า
Maybe they just want justice. Either way, you can't deny that their anger
เหมือนว่า
is righteous.
ไวรัสตัวเนี้ยมัน
Taylor!
มันควบคุมเท
Taylor!
Kane.
เลอร์เพื่อให้แบบ
Taylor just jacked into our comms.
ให้แบบขายเอ่อเอาข้อมูลความลับที่ชั่วร้ายอะไรออกไปบอก แต่ด้วยวิธีการที่มันผิด
Kane!
ไง
Kane's gone quiet.
เขียนเงียบไปแล้ว
It may already be too late.
บางทีแล้วอาจจะ
If the Immortals breach the safe house, Kane's as good as dead.
ไปสายไป เห็นดิกมึงนี่ก็ ปากหมา
Head up top, find me a way through.
I hope you're right about her.
ขึ้นข้างบนมั่ง อันนี้มันให้ปืนสไนมา ปืนก็บอกนี้จริงดีนะเงียบดีด้วย โดนอะไรแทงวะเนาะ ต้องเคลียร์โดนก่อนอะ
Easy. Wait till no one's looking. Tango, directly ahead!
โอ้ยโคตรเกลียดโดนเลย โดนแม่ง น่ารำคาญ รู้ตัวยังอ่ะ ยังดิ สไนหนึ่งตัว เคลียร์
Tango, directly ahead!
เคลียร์ สงสัยไว้ ตัวหลังไว้ก่อน ตัวหน้าไปด้วย หลับไป ต้นไม้บัง ไม่มีมุมยิง เคลียร์ เคลียร์ สไนหนึ่งตัว เห็นอยู่ตรง อ้อ นั่นไง ไม่มีมุมยิงอ่ะ โอ้ เสาแม่งบังว่ะ อันนี้น่าจะได้อยู่ สวย คีนช็อตครับ ยังไม่มีใครรู้ตัว กระโดดลงไปเลย เคลียร์ อุ้ย เหี้ยตกใจ เคลียร์ เปิดตัว
All clear. They're moving back to position.
โอ้ทำเป็นเท่ มึงก็เท่ได้นะครับซีนแค่นั้นแหละ อ๋อแหลกแหลก โอ้แมงมุมว่ะ
Hold up. We don't want to attract that A S P. We should head to the rooftops. Get a better idea of what we're up against.
ให้เราขึ้นหลังคาฮะ เจอสไนกู
Shit. It's like an Immortals convention down there.
Wait till no one's looking.
ไปก่อนเลยแล้ว
I'll cover you from above.
เคลียร์โดนซะ รู้ตัวยังเอ่ย โดนที่สองตามไปรู้ตัวแล้ว แต่ยังไม่ alert เต็มที่ ไปก่อนเลยมึงอัศนัยอ่ะ เราเคลียร์ไปก่อนไม่งั้นเราไปเดินวิ่งไปก็ไม่มีความสุขอ่ะ แม่งเต็มเลยสไนล้ม เยอะไปแล้วก็ไปเก็บตัวอื่นก่อน ว่าเดี๋ยวแม่ง alert ฮัลโหล พ่อหนุ่ม
They're looking around. Be careful.
โอ้ยพลาดสองนัดโอ้ลงไปข้างล่างแล้วด้วย โอ้ตัวหลังมา โอ้เยอะว่ะ ต้องเคลียร์โดนก่อนอะ ไอพวกคนนี่ไม่เท่าไหร่ นั่นติดมุม หัวแตก
Try to stay in the shadows. Heavy immortal presence down there. Take it slow.
ยิงไม่เห็นนั่นน่ะ หาที่เคลียร์แป๊บ
Keep moving.
อันนี้ขึ้นไม่ได้ นี่หนึ่งตัว โอ้ยติดอะไรอ่ะ จริงๆแถวนี้น่าจะมี item item ลับที่มันให้คอยตามเก็บนะ แต่ผมไม่เสี่ยงเข้าขี้เกียจเล่นใหม่ เดี๋ยวไปหาเก็บนอกรอบเอาเอง เดี๋ยวเราอ้อมไปทางนี้ เพื่อไม่มันรู้ตัว ไปแล้ว
On your right.
มับ
Take him down quick.
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเห็นตัว โดนนะ อ้าวมึงยังไม่เห็นจริงเหรอ สไน เดินมาทำไม
On your right!
โอ้ดีขอบคุณ เออสู้โขว่าเดี๋ยวสีดอเลย มึงขึ้นมาทำไมตรงนี้เนี่ย ไว้ เป็นนินจา เพื่อความไม่ยืดเยื้อฮะ ไปต่อ part อะไรวะเนี่ย part หกมั้ง ใกล้แล้วเอกประมาณสามสี่ห้า part น่าจะจบ มันมีตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอวะ ไปแล้ว เฮนดิกมันยังอยู่ข้างหลังอยู่เลย เนี่ยแล้วมึงวิ่งมาตอนไหนวะ บ้า
You sure you don't want to call this off?
Not a chance, Hendricks. We're not leaving Singapore without her.
เราจะไม่ออกจากสิงคโปร์ถ้าไม่มีเคนไปด้วย ใช่ ไอ้เหี้ยไอ้ตัวไม่มีประโยชน์มึงอะ อย่ามาออกคำสั่ง
The safe house has been breached.
safe house โดนบุก
I'm falling back to the panic room. Initiating code black.
โอ้ใช้โค้ดดำ
Good to know you're still kicking.
เลย
Did you hear Taylor coming through on comms?
He contacted you?
เฮ้ยต้องใช้ปืน
What did he say?
snipe ไม่ได้ snipe
What did Taylor tell you? They're coming in!
มันเข้ามาแล้ว เคนหมวย
We've lost comms again.
เค
No. This is something else.
โอเค work ปืนสี่ โอเค อยู่ครบทุกปืน ดี เอ็น ไอ พร้อม go
I swore vengeance.
โอ้โห ทำไมมันแหลกๆวะ
You built your walls to contain the weak and the sick.
มันจับแขวนคอมาเลย
Turned your back on them. Forgot about them.
มึงหันหลัง ให้คนเหล่านั้น พวกที่ป่วย
Today, the children of your apocalypse will reap their vengeance upon those who stood by and watched them die.
วัน นี้ จะถูกแก้ แค้นโดยอะไรวะ พวก Immortal มาแก้แค้นละมั้ง โอ้ยขับรถเหยียบด้วย
Brought this upon yourself.
มึงเอา นำสิ่งนี้เข้ามาหาตัวมึงเอง
Who's you on? How?
I gave her access to our comms protocols.
เทเลอร์เรียกมา
What do you want?
เทเลอร์มึง ต้องการอะไรเนี่ย
What are you looking for? The decision, the responsibility,
มึงต้องการจะหาอะไร decision การตัดสินใจ responsibility ความรับผิดชอบ
always rests on one. I'm gonna find them. Why? Because I need to know how deep this rabbit hole goes.
อ๋อ ไม่ทัน ฉันต้องรู้ว่าเรื่องนี้มันไปไกลแค่ไหน เนี่ยมึงก็เห็นกูนะ
Those technicals might give us an advantage over the snipers.
ไม่ไม่ไม่ โอ้ปีบ ปีบ ปีบปีบ เก็บ snipe ก่อนเพราะ snipe มันน่ารำคาญ สไนที่ดี ต้องเปลี่ยนที่ใครบางคนได้กล่าวไว้โอ้ไม่ได้โดนเลยสามนัดโคตรเปลืองเลย
Let's clear out the rest of these guys.
หมดเลยเหรอ อ้าวไม่ไม่กระจายออกเหรอเหมือนในกูมีโท โม
Rally on me and let's push to the safe house.
เคลียร์แล้วนี่หว่าอย่ามาสั่งกูเลยพ่อหนุ่มตอนนี้ต้องใช้เพราะเดี๋ยวจะงานเข้า งานเข้าแน่ๆต้องช่วยกันแก้
Stop! Do you hear that?
ไม่ได้ยินมึงได้ยินอะไรไหมน่ะ
A S P, take cover!
พ่อมึงมา
Draw its fire. I'll disable its defensive system.
That ought to slow it down.
ไปก่อนหนึ่ง เม็ด
Keep pouring it on!
Its defensive system is coming back online.
โอ้ เราต้องโอ้เห็นดิกเนี่ยเห็นไหมเห็นดิกแม่งก็ไม่ช่วยอะไรเลย
We need something big to take it down.
รู้แล้วจ้ามึงก็ยิงสิจ้าเฮนดิก
Nothing's getting through. We need to drop its defenses.
เฮนดิกมึงไม่ยิงอะจ้า
Hit it with an R P G while its defenses are disabled.
สั่งกูอยู่นั่นนะแล้วไม่ช่วยยิงไฟ
It's back online. Watch out!
อ๋อ ยิงได้ถ้ากับยิงได้ทีละลูก
Defenses down! Hit it with something big!
เราต้องรีบ เปลี่ยนปืนมาเป็นบาซูก้าแล้ว lock on แล้วยิงมัน
Keep moving! Don't let it track you!
เหรอมึงก็ยิงให้กูสิอืมลูกสุดท้ายน่าจะบึ้ม
I think we got it.
นั่นนะ
Looks like it's down for good.
แม่น เหลือเกิน ไปแล้ว
Taylor fucked up. He's compromised our comms. We don't know who's listening or talking.
ไป เปลี่ยนกระสุนช้ามากแต่จริงๆมันก็แรงอะ fire rate ก็ค่อนข้างโอเคแต่ปืนที่ผมชอบที่สุดยังคงเป็น submachine gun อยู่ work มากๆแต่แค่ระยะไกลมันจะยิงไม่ค่อย work แต่ส่วนใหญ่เกมนี้ก็ยิงระยะไกลไกลเออยิงระยะใกล้อยู่แล้วระยะไกลมียิงกันน้อยโอ้เยอะไปสั้นนายยิงกูนี่หว่า อ้าวไอตัวใหญ่น่ะ Warlord Warlord
I'm being flanked! Get down here!
เออให้เรียกไปช่วยอีก ดาว นะเดี๋ยวโอ้ย
Watch the skies for drones!
พวกโดรนนี่จับเป้ามาได้ด้วย รับกาดไปเลยปืนของมันเองนี่แหละ โอ้ยเซอร์เจนแล้ววะน่ะยิงไปแล้วด้วย ใครเอ่ย กูบินหนีก่อนละระเบิดอะ ใครโยนอะไรมาวะ เห็นดิกมึงทำตัวมีประโยชน์ดิ โอ้ระเบิดกลางหน้ากูเลย เอาเปิดแล้วกรอกเข้าไป เออมันก็พังได้นะน่ะไอพวกไอพวกตัวเล็กอะ โอ้พ่อหนุ่ม ล็อกออนช้าแล้วเกิน น่าจะพังหรือยังอีกโลกน่าจะดี โอ้โอเค เคลียร์ โอ้ยมันว่าอะไรวะ เคลียร์ ตรงนี้ตัวไง มีไหม ยิงไปแล้วนะ เออเอาคืนไป โอ้วอลลอดมา จอกว่าแต่ปืนนี่แรง แรงมาก ไหนไว้ตัว เชียร์ ต้องขึ้นมาช่วยเทเลอร์เออไม่ใช่ขึ้นมาช่วย เคนหมวย
Okay, now what?
โอเคไงต่อ
Now we get Kane.
เราจะไป พาเคนออกมา กูอัดหรือยังเนี่ยเดี๋ยวลืมอีก
Fuck.
โอ้คำนี้ไม่แปลแล้ว กัน
I guess the mission's over.
ฉันคิดว่าไม่ใช่เราจบแล้ว
Find us transport for extraction, Hendricks.
นะ
Wait, you're kidding me, right?
เห็นเด็กไปหา
She's toast.
พาหนะมา
There's still a chance.
Hey!
แน่อย่าง เท่
Do you hear me?
จะเข้าไป ช่วย
She's dead! Accept it!
มันตายแล้วยอมรับเถอะ
Your friend?
ไม่
She struggled greatly.
จะช่วย เคน
What did you do to her?
She won't be talking to you anymore. No.
อุ้ยเหี้ย
She is being quiet. You.
เอ้า มาจากทางไหนน่ะ คือไม่ต้องรีบใช่ไหมได้
Your friend? She struggled greatly.
มึงเอานี่มาให้กู ไม่ ได้ไม่มีให้กูอีก
What did you do to her?
She won't be talking to you anymore.
อ๋อมาข้าง หลัง
No. She is being quiet. You will see.
สองตัวเคลียร์ ด้านซ้ายมีตัวหนึ่ง เคลียร์มีอีกนี่ อย่าโกหกกู กูรู้ อย่างกระสุนรอ นั่นไง ถ้าเจอตัวตัวคนยังไม่เท่าไหร่นะ หุ่นยนต์มันมันน่ารำคาญอ่ะ มันไม่ได้ยิงนัดเดียวตายอ่ะ ข้างบนมีสอง อ่าไม่ใช่เหรอ
Whatever you're going to do, you better do it fast. The building's falling apart around.
มึงจะทำอะไร มึงต้องทำให้ไว ตึกกำลังจะถล่มใส่มึงแล้ว เทเลอร์ก็เตือนเรา แต่เทเลอร์โดน โดนสิงไปแล้ว ออกคาโม่กูก็มีนี่หว่า ไม่เห็นนั่นน่ะ เขียงนายโยงล่างน่าจะดี คาโม่มา
Damn it! Are you listening to me?
Stay where you are, Hendricks.
มึง ได้ยินกูไหมเนี่ย
It's not over yet.
เคน เมียจ๋า อันนี้เมียน้อย มาแล้ว ผัวมาแล้วจ้า เออฮือเออฮือ อุ้ย อย่าโก ผัวชูเหรียญมา จะมาชวนกูขายตรงมั้ยเนี่ย อีหลอก สูเหรียญย่าง ย่างมัน โอ้โห หน้าวีเชฟเลย กรอบ หอม อร่อย สูเหรียญย่าง รับสักที่ไหมคะ อ๋อ ยังรอ ใครติ้งดองมา
You got something to say, Hendricks?
มึงมีอะไรจะพูดไหมเฮนดิก นี่เหมือนถักถางอ่ะ ถักถางเฮ้ยมึง มึงไม่ช่วยเนี่ยแต่กูช่วยได้อะไรเงี้ย
I just noticed you got a lot of blood on you.
มันถูกไอ้นี่ไปแล้วครอบงำไปแล้วเฮนดิก ดี เอ็น ไอ ถูกตอนที่มันแตะสัมผัสอะสัมผัสปั๊บก็คงจะติดเชื้อกันแต่ตอนนั้น เพราะเพราะพวก ดี เอ็น ไอ มันเชื่อมเชื่อมต่อกันทั้งโลก คนที่มี ดี เอ็น ไอ เหมือนกันอะ เดี๋ยวจะน่าจะหาคำแปลมาใส่ได้มั้ง ดี เอ็น ไอ แปลว่าย่อมาจากอะไร Direct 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 นะเออเออโอเคครับสำหรับ part ที่หกภารกิจที่หกนี้จบลงแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ part หน้า กดไลค์ Subscribe แชร์ติดตาม Everything Jigabell ทุกทั้งสองช่องทาง ขอบคุณมาก ๆ สวัสดีจ้ะ.